สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบไม้ในร่มที่มีใบใหญ่ใบสวยแปลกประหลาดเป็นพิเศษมอนสเตอร่าเป็นอีกต้นหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมเป็นเพราะว่ารูปร่างของใบที่มีความน่าสนใจมากๆที่สำคัญก็คือว่าเขามีรสชาติที่ดีด้วยนะครับหากท่านอยากจะรู้ว่าเขามีส่วนใดของต้นที่มีรสชาติดีหวานอร่อยไปติดตามกับ Muuyehn Studio ในตอนนี้นะครับกับมอนสเตอร่าครับผม เช่นเคยนะครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลายๆท่านที่แนะนำ Muuyehn Studio อยากให้ทำความรู้จักต้นไม้ต้นนี้ให้มากขึ้นเป็นพิเศษในตอนนี้เราก็ไปเริ่มทำความรู้จักเขาตั้งแต่ในส่วนของใบก่อนเลยครับถ้าหากท่านที่ได้มอนสเตอร่ามาครอบครองแล้วเป็นต้นเล็กๆแล้วก็กำลังสงสัยอยู่อย่างมากเลยครับว่าตกลงเขาเป็นมอนสเตอร่าที่เป็นใบฉีกมีรูปเป็นรูแบบนี้หรือเปล่าอย่าตกใจเพราะว่าใบที่มีขนาดเล็กของมอนสเตอร่านะครับเขาจะออกมาเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นใบรูปหัวใจแล้วก็มีปลายใบติ่งแบบนี้ก่อนเป็นลำดับแรกเลยและเมื่อลำต้นของเขามีการเจริญเติบโตขึ้นไปแตกยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆใบในส่วนใบเล็กที่ยังไม่มีรอยฉีกหรือรอยปรุต่างๆเหล่านี้เขาก็จะเริ่มมีใบที่มีรอยฉีกและปรุในส่วนของยอดที่เหนือขึ้นมาเรื่อยๆจากภาพที่เราเห็นตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวยอดนี้เป็นยอดใหม่และเป็นยอดที่มีอายุมากขึ้นเขาก็จะมีรอยฉีกหรือรอยปรุแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับถ้าท่านได้ใบที่มีขนาดเล็กมาอาจจะมาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือเป็นข้อในส่วนเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ครับมอนสเตอร่าที่เราเห็นอยู่นี้เป็นมอนสเตอร่าที่มีชื่อในภาษาไทยว่าพลูแฉกหรือพลูฉีกเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นเลยที่ผู้ตั้งชื่อในลำดับแรกๆมีความเข้าใจในสันฐานของใบไม้ว่าสักพักหนึ่งเมื่อเขาเติบโตเต็มที่ก็จะเห็นรอยฉีกหรือรอยขาดแบบนี้ก็จึงได้ที่มาว่าเป็นพลูแฉกหรือพลูฉีกการตั้งชื่อต้นไม้แบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าทำให้เราเราท่านๆสามารถจะเดินไปหยิบหรือเมื่อเห็นต้นไม้เหล่านั้นเราก็จะสามารถรู้จักชื่อเขาโดยสังเกตจากสันฐานแล้วก็สอดคล้องกับชื่อที่เรารู้จักนั่นเองครับถึงแม้ว่าพลูฉีกที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นต้นไม้กระถางที่สามารถจะตั้งตรงแล้วก็วางประดับตกแต่งในร่มในอาคารบ้านเรือนได้นะครับแต่แท้ที่จริงแล้วมีอุปนิสัยเช่นเดียวกับเงินไหลมาเลยครับพอเมื่อมอนสเตอร่าหรือพลูฉีกหรือพลูแฉกได้มีโอกาสเกาะเกี่ยวพันไปกับต้นไม้ใหญ่ๆหรือมีเสาพันให้เขาได้สามารถที่จะพันเกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ใบเขาจะยิ่งเติบโตและมีขนาดใหญ่โตมากขึ้นสมกับชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเลยชื่อวิทยาศาสตร์ของพลูฉีกหรือพลูแฉกมีชื่อว่า
Okay. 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 ฉลุหรือ
Monstera deliciosa คำว่ามอนสเตอร่าเป็นภาษาละตินมีนัยยะหรือมีความหมายว่าเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใบมหึมาหรือมีรูปใบที่ผิดแผกไปจากต้นไม้ปกติ เมื่อเราได้ยินชื่อของต้นไม้ในสกุลนี้เราก็จะพอจะเดาสันฐานว่าตัวเขาเองมีรูปใบหรือมีสันฐานของใบที่ผิดแผกไปจากต้นไม้อื่นๆนั่นเองครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ deliciosa เป็นภาษาละตินเช่นเดียวกันเป็นการพรรณนาคุณลักษณะสำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้และสอดคล้องกับสิ่งที่ได้โปรยไว้ในตอนต้นว่าต้นไม้ในชนิดพันธุ์นี้มีส่วนหนึ่งส่วนใดของลำต้นที่มีรสชาติดีส่วนที่ว่านั้นก็คือส่วนของผลของมอนสเตอร่าอย่างพลูฉีกหรือพลูแฉกนี้นั่นเองครับความที่มีรสชาติดีเช่นนี้ก็จึงทำให้เป็นอาหารหรือเป็นผลไม้ในหลายๆถิ่นที่ของโลกเลยนะครับทำให้บางถิ่นที่ของโลกเราจึงเรียกมอนสเตอร่าชนิดนี้ว่า Fruit Salad Plant ครับเพราะว่ามีผลที่ทานได้แล้วก็ทานอร่อยด้วยหลายๆท่านบอกว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับผลไม้หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นเสาวรสไม่ว่าจะเป็นสับปะรดแต่ว่าผมเองก็ยังไม่เคยชิมนะครับก็ว่ากันไปตามแหล่งข้อมูลที่สืบค้นก่อนแล้วกันนะครับสิ่งที่น่ารู้อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวพลูฉีกหรือพลูแฉกหรือมอนสเตอร่าที่เราเรียกกันนะครับในชื่อสามัญอาจจะมีชื่อว่า taro vine หรือบางครั้งเราอาจจะได้ยินชื่อ Split Leaf Philodendron ถึงแม้ว่ามอนสเตอร่าหรือพลูฉีกหรือพลูแฉกไม่ใช่ฟิโลเดนดอนแต่ก็มีผู้นิยมเรียกเหมือนกันนะครับว่าเป็น Split Leaf Philodendron เนื่องจากมีความละม้ายคล้ายคลึงกับไม้ในสกุลนั้นนั่นเองครับถิ่นกำเนิดของ Monstera deliciosa หรือพลูฉีกหรือพลูแฉกนั้นก็มีถิ่นกำเนิดแถบประเทศเม็กซิโกแล้วก็ทวีปอเมริกากลางครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ในบ้านเราคุ้นเคยในสภาพภูมิประเทศอย่างบ้านเราเพราะว่าตัวเขาเองเกิดในพื้นที่เขตป่าฝนก็จึงคุ้นเคยกับภูมิประเทศอย่างประเทศไทยและด้วยความที่เขาเป็นต้นไม้อิงอาศัยเราจะคุ้นเคยกับสันฐานของเขาก็คือจะเป็นต้นไม้ที่มีข้อแล้วก็มีปล้องและในทุกๆข้อและทุกๆปล้องที่ยืดสูงไปเรื่อยๆเขาก็จะมีการแตกรากอากาศออกมานะครับทำหน้าที่สองประการก็คือหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการหาอาหารเหมือนรากทั่วไปและหน้าที่ที่สองก็คือทำหน้าที่ในการเกาะเกี่ยวพันไปกับต้นไม้หรือหลักพันที่เราเตรียมไว้ให้อย่างที่ได้บอกไว้ในตอนต้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้พันเกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ใบเขาจะใหญ่โตมากขึ้นหลายท่านจึงนิยมปลูกเลี้ยงไว้ใต้โคนของต้นไม้เลยครับแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ขึ้นพันเลื้อยไปตามธรรมชาติตำแหน่งแห่งที่นั้นก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆครับจากการที่เขาอยู่ในเขตป่าฝนแล้วก็สามารถจะปลูกเลื้อยขึ้นพันกับต้นไม้ใบบังต่างๆได้ก็แน่นอนครับว่าพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกเลี้ยงก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่มี ร่มรำไร แล้วก็มีความชื้นสูงๆในตอนที่ถ่ายทำนี้มือเย็นสตูดิโอก็โชคดีมากๆเลยครับเหมือนฝนฟ้าเป็นใจช่วยในการตกพรำๆมาตั้งแต่เช้าหนักบ้างเบาบ้างก็ยิ่งทำให้ส่งเสริมให้หลายๆท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ได้เข้าใจว่านี่แหละครับคือสภาพแวดล้อมที่มอนสเตอร่าอย่างพลูแฉกหรือพลูฉีกชื่นชอบครับด้วยความที่เป็น epiphytic plant หรือเป็นต้นไม้อิงอาศัยจึงทำให้ในการปลูกเลี้ยงมอนสเตอร่าอย่างพลูแฉกหรือพลูฉีกนี้ไม่จำเป็นจะต้องปลูกลงดินได้โดยตรงนะครับหรืออาจจะปลูกในวัสดุอื่นๆที่เลียนแบบดินก็ได้ในตอนนี้มือเย็นมีภารกิจในการที่จะเปลี่ยนกระถางให้กับมอนสเตอร่าต้นนี้โดยจะเปรียบเทียบกับมอนสเตอร่าที่ผมได้ย้ายกระถางปลูกไปก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าซ้ายมือที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นกระถางปลูกที่มีการปลูกลงในวัสดุปลูกที่เป็นดินเป็นส่วนใหญ่และวันนี้ผมก็จะย้ายกระถางปลูกในวัสดุปลูกที่เป็นกาบมะพร้าวสับล้วนๆเลยครับมีเพียงแค่การเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปผสมไปทำความรู้จักแล้วก็ย้ายกระถางไปกับมือเย็นครับวัสดุปลูกหลักที่เหมาะกับพันไม้อิงอาศัยก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับถ้าท่านมีเวลาก็แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนเราแช่น้ำเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะให้ตัวกาบมะพร้าวสับดูดซับน้ำเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นการสั่งสมความชื้นให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของพลูแฉกหรือพลูฉีกนั่นเองครับอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เราควรจะเติมลงไปด้วยก็คือในส่วนของอินทรีย์วัตถุซึ่งจะทำหน้าที่ในส่วนที่จะกลายมาเป็นธาตุอาหารรวมไปถึงในส่วนนี้จะมีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ในการช่วยย่อยสลายตัววัสดุปลูกอย่างกาบมะพร้าวสับให้มีความใกล้เคียงกับเศษซากพืชซากสัตว์ในธรรมชาติอันเป็นถิ่นที่อยู่ที่มอนสเตอร่าชื่นชอบครับอัตราส่วนของส่วนผสมก็กาบมะพร้าวสับสองส่วนในส่วนของอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ก็ใช้อีกหนึ่งส่วนก็เป็นกาบมะพร้าวสับสองส่วนนะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุในที่นี้ผมได้ปุ๋ยหมักมาก็อีกหนึ่งส่วนจากนั้นก็ไปผสมให้เข้ากันครับ
Okay. Okay.
เรียบร้อยครับ เราก็ยกออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดันที่ก้นกระถางเนาะแต่ในนี้เนื่องจากว่าตัวก้นกระถางนี่ค่อนข้างตันมากๆเลยก็จะดันได้ขอบๆนะครับเราก็ใช้วิธีการดึงจับมั่นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกจะมีวัสดุอ่อนหล่นออกมาบ้างเป็นธรรมดานะครับเราก็ปล่อยเข้าไปแบบนี้เลยเราจะเห็นได้ว่าตัวรากในส่วนนี้เดินเต็มไปหมดเลยเรามีหน้าที่ในการขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็รองรับการเดินของรากและส่วนที่สำคัญก็คือตัวอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ไปกับตัวกาบมะพร้าวสับก็จะเป็นอาหารที่ดีของรากที่เขาเดินเลยนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวรากที่เดินเนี่ยก็มีความแข็งแรงมากๆเราก็จะเติมอินทรีย์วัตถุแล้วก็กาบมะพร้าวสับลงไปนะครับขั้นตอนแรกเราก็ลองกาบมะพร้าวสับลงไปก่อนนะครับที่เราผสมแล้วลงไปแบบนี้เคล็ดลับในการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร
Okay.
สิบสาม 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 ลงไป ลองไปเลยนะครับผมใช้ในอัตราส่วนคือหนึ่งกำมือเลยอย่าเขียมนะครับใส่ลงไปเลยเราค่อยๆบรรจงวางมอนสเตอร่านะครับหรือพลูฉีกหรือพลูแฉกของเราลงไปสังเกตนะครับพยายามอย่าให้ตัวแนวเขตรากเนี่ยเกินขอบกระถางขึ้นมาแล้วเราก็ทำการเติมดินผสมปลูกของเราลงไปครับ
Okay.
ค่อยๆเติมลงไป ก็ใช้มือนะครับก็ลองกดขอบกระถางลงไปนิดนึงแต่อย่าแรงเพราะว่าในส่วนของรากเนี่ยเราอาจจะไปทำความเสียหายให้เขาได้แล้วก็เติมลงไปนะครับจนเต็มเลยนะครับแบบนี้แหละเว้นขอบกระถางไว้นิดนึงนะครับก็จะเหมาะสมแล้วนะครับแบบนี้เคล็ดลับอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าตัวมอนสเตอร่าพลูฉีกพลูแฉกใบเขาสวยเราไม่อยากให้เขาหักล้มไปนะครับถึงแม้ว่าตัวใบเขาเองจะมีความแข็งแรงอยู่เราก็ควรจะมีการช่วยเขาโดยการปักไม้ค้ำลงไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบอ่อนที่เกิดขึ้นมานะครับเราก็ควรจะค้ำเขาไว้ตั้งแต่ในระยะแรกเลยพอเขาคลี่ใบออกมาเสร็จปั๊บเจริญเติบโตเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะทิ้งใบแล้วก็หักทิ้งเสียหายไปเพราะแต่ละใบนี้กว่าจะได้มาก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยหักไปเสียดายแย่เลยครับก็เปลี่ยนกระถางเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับการเปลี่ยนกระถางสำคัญมากๆเลยมีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้สอบถามมือเย็นมานะครับว่าเรามีแนวคิดในการเลือกขนาดของกระถางอย่างไรในเบื้องต้นขอให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าต้นที่มีขนาดใหญ่โตแล้วมีทรงพุ่มที่แผ่กว้างออกกับขนาดกระถางขนาดนี้ก็มีแนวโน้มที่จะพลิกล้มได้ง่ายแต่พอเราย้ายลงมาในกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเราก็จะพบว่าตัวเขาเองก็มีโอกาสที่จะล้มหรือพลิกคว่ำได้น้อยลงอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการพิจารณาเลือกขนาดกระถางครับประการที่สองก็คือเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ระบบรากของเขาเดินเต็มกระถางไปหมดแล้วการเปลี่ยนกระถางก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่จะทำให้เขามีพื้นที่ในการหาอาหารมากขึ้นแล้วก็จะยิ่งส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขาให้เจริญเติบโตต่อไปได้ดีขึ้นนั่นเองครับอยากให้ทุกท่านดูสูตรผสมดินปลูกทั้งสองแบบนะครับในส่วนกระถางนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับกับอินทรีย์วัตถุเท่านั้นในส่วนฝั่งซ้ายนี่ผมใช้ดินกาบมะพร้าวสับและอินทรีย์วัตถุอย่างละหนึ่งส่วนเลยถ้าหากใครมีเพอร์ไลท์เติมลงไปให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสักครึ่งส่วนตัวเพอร์ไลท์ก็จะทำให้แน่ใจได้ว่าตัววัสดุปลูกเนี่ยมีน้ำหนักเบาและทำให้ส่งเสริมการระบายน้ำได้ดีขึ้นแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้สูตรนี้ได้เลยเราอยู่ใกล้พื้นที่ไหนที่มีวัสดุปลูกอยู่ในท้องถิ่นของเราใช้อันนั้นเลยครับมีเปลือกไม้ที่มีจำนวนมากอย่างเช่นเปลือกจามจุรีนะครับหากท่านมีเปลือกถั่วลิสงก็ใช้ได้เลยครับเป็นวัสดุปลูกที่จำลองวัสดุปลูกตามธรรมชาติของเขามาใช้ได้เลยก็ปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับวัสดุปลูกที่เรามีครับผมสำหรับการใช้งานพลูแฉกหรือพลูฉีกก็สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่หากท่านจะใช้เป็นต้นไม้ที่แสดงความร่มรื่นของสวนในสวนชื้นก็ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าขนาดใบที่มีขนาดใหญ่สร้างความน่าสนใจได้
Okay.
มากๆประกอบกับอุปนิสัยที่ชอบร่มไม้ใบบังและชอบความชื้นพอสมควรก็ยิ่งสะท้อนคุณลักษณะของสวนชื้นปลูกลงดินได้โดยตรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของต้นไม้ใหญ่เราจะปลูกเขาให้เกาะเกี่ยวพันขึ้นไปก็ทำได้ดีมากๆครับนอกจากนี้แล้วในปัจจุบันก็นิยมอย่างยิ่งเลยในการปลูกเป็นไม้กระถางวางไว้ในอาคารบ้านเรือนในสำนักงานรวมถึงแม้กระทั่งในห้องนอนด้วยเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการปลูกเลี้ยงเป็นไม้กระถางก็หาจานรองไว้สักนิดหนึ่งเพื่อให้เขารองรับน้ำส่วนเกินออกจากกระถางนะครับผมและถ้าเป็นไปได้หากระถางสวยๆที่เป็นเปลือกข้างนอกอย่างเช่นเป็นกระถางหวายสวมไว้อีกทีหนึ่งก็จะยิ่งขับเน้นความสวยงามของใบได้ดีมากๆเลยครับสำหรับพื้นที่การปลูกเลี้ยงหรือวางไว้ในพื้นที่สวนของเราหรือในร่มก็ตามนะครับพยายามวางไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังสำหรับพื้นที่ในร่มนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงการได้รับแสงแดดโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งริมหน้าต่างที่มีแดดเช้าแรงๆหรือแดดบ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ริมหน้าต่างแดดบ่ายห้ามอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าแสงแดดนั้นจะทำลายความสวยงามของใบได้มากๆวิธีการสังเกตว่าถ้าแดดในส่วนนั้นแรงหรือไม่ก็ให้ทุกท่านดูปริมาณแสงที่ส่องสว่างลงมาตกกระทบกับพื้นหรือบริเวณนั้นรวมไปถึงหากตกกระทบบนบริเวณใบแล้วเริ่มมีอาการกร้านแดดเริ่มมีร่องรอยของสีเขียวด้านๆแล้วก็ให้ท่านรีบนำเขาออกจากพื้นที่นั้นโดยด่วนเลยครับเพราะจะสร้างความเสียหายให้กับใบไม้ได้นอกจากนี้แล้วเรื่องของการรดน้ำหากใช้วัสดุปลูกทั้งสองสูตรอย่างที่มือเย็นใช้นะครับย้ำอีกทีว่าเราเลือกวัสดุปลูกตามแหล่งวัตถุดิบต่างๆที่เรามีในถิ่นที่นั้นนะครับแต่เราเข้าใจอุปนิสัยของเขาว่าเป็นไม้อิงอาศัยก็ต้องสามารถเก็บรักษาความชื้นให้ธาตุอาหารได้แล้วก็ระบายน้ำดีด้วยเหตุนี้เมื่อเรามีวัสดุปลูกที่เหมาะสมแล้วการรดน้ำมอนสเตอร่าหรือพลูฉีกหรือพลูแฉกเพียงวันละครั้งก็เพียงพอยืนยันนะครับว่าวันละครั้งก็เพียงพอเพราะว่าเราวางไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากอยู่ในพื้นที่ที่มีไม้พี่เลี้ยงอื่นๆอยู่ด้วยวันละครั้งเพียงพอครับแต่ถ้าเราเลี้ยงเป็นต้นไม้เดี่ยวแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีลมแรงหรือมีอากาศแห้งพอสมควรเราก็อาจจะเติมน้ำให้เขาเป็นวันละสองรอบเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับปุ๋ยที่อยากให้ท่านติดบ้านไว้สำหรับการเลี้ยงพลูฉีกหรือพลูแฉกหรือมอนสเตอร่าในที่นี้ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับเราก็อาศัยว่าทุกหนึ่งเดือนเราก็โรยบริเวณผิวหน้าดินให้เขาสักเล็กน้อยสักหนึ่งกำมือนะครับโรยลงไปเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพของวัสดุปลูกแล้วก็ทำให้เกิดการย่อยสลายของตัวกาบมะพร้าวสับได้ดีขึ้นกลายมาเป็นธาตุอาหารของเขาและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยละลายช้าแนะนำว่าเป็นปุ๋ยละลายช้าสูตร
Okay. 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 Okay.
สิบสาม สิบสาม หรือท่านอาจจะมีสูตร สิบสี่ สิบสี่ หรือสูตร สิบหก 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 ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าก็แต่ละสูตรต่างๆก็แล้วแต่ผู้ผลิตที่นำเสนอออกมาเราก็ใส่ให้เขาลงไปสักเดือนละหนึ่งหยิบมือโรยบางๆบริเวณผิวหน้าเติมลงไปได้ น้อยๆแต่บ่อยครั้งก็เป็นเรื่องที่เยี่ยมเลยปุ๋ยละลายช้าจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารค่อยๆให้พลูฉีกหรือพลูแฉกของเราได้ใช้ประโยชน์ไปทีละน้อยแต่ได้ประโยชน์ทุกวันครับสำหรับท่านที่เลี้ยงเป็นไม้กระถางแล้ววางอยู่ใกล้ๆโซฟาใกล้ๆเก้าอี้นั่งแล้วอยากจะเห็นใบของเขาที่สวยงามมากขึ้นก็สามารถจะนำน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวมาเช็ดใบของเขาได้ด้วยนะครับโดยใช้วิธีการเช็ดใบรูปแบบเดียวกับยางอินเดียเลยผมแนบคลิปไว้นะครับท่านสามารถจะคลิกเข้าไปดูได้ว่าวิธีการเช็ดทำอย่างไรไม่ยากเลยแต่สงวนไว้นิดนึงใบอ่อนๆแบบนี้อย่าเพิ่งเช็ดนะครับถ้ามีสีที่เป็นเขียวอ่อนแบบนี้รอให้เขาเป็นใบที่มีสีเขียวเข้มแล้วก็มีเนื้อใบที่แข็งแรงพอสมควรเสียก่อนถ้าหากเราไปเช็ดใบอ่อนๆแบบนี้โอกาสที่เราจะทำให้ใบช้ำเสียหายมีสูงเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่เสียดายแย่เลยครับจากที่เล่ามาทั้งหมดเราก็จะพบว่าตัวพลูฉีกหรือพลูแฉกหรือมอนสเตอร่านั้นเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากแต่ประการใดเลยเพราะว่าเราทำความเข้าใจอุปนิสัยของเขาแล้วว่าเขาเป็นต้นไม้อิงอาศัยไม่จำเป็นจะต้องเจริญเติบโตได้ในดินโดยตรงในธรรมชาติของเขาเกาะเกี่ยวพันกับต้นไม้ไปแล้วก็หาอาหารจากเปลือกไม้เหล่านั้นได้โดยที่ไม่ได้เป็นภาวะพาราไซต์หรือภาวะในการคุกคามต้นไม้นั้นๆนะครับด้วยเหตุนี้เราก็ใช้วัสดุปลูกที่เลียนแบบเปลือกไม้หรืออินทรีย์วัตถุต่างๆได้ด้วยเช่นกันถ้าอยากปลูกให้งอกงามก็เริ่มต้นตั้งแต่ประการที่หนึ่งก็คือการใช้วัสดุปลูกที่สามารถเก็บสะสมความชื้นและมีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุเป็นลำดับแรกครับในส่วนที่สองเรื่องของพื้นที่การจัดวางเขาอยู่ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังไม่โดนแสงแดดโดยตรงเลยห้ามเลยนะครับประการที่สามถ้าหากวัสดุปลูกของเรามีความสามารถในการเก็บรักษาความชื้นได้อย่างเพียงพอประกอบกับปลูกเลี้ยงอยู่กับไม้พี่เลี้ยงต่างๆที่ช่วยสร้างความชื้นสัมผัสในบริเวณนั้นรดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้และเรากังวลว่าน้ำมีปริมาณไม่เพียงพอในการรักษาความชื้นก็รดวันละสองครั้งครับส่วนสุดท้ายเรื่องของปุ๋ยที่เราควรจะเติมไปก็เตรียมไว้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักและรวมไปทั้งปุ๋ยละลายช้าด้วยนะครับหมั่นเติมลงไปทุกเดือนก็จะทำให้เขาเติบโตงอกงามดีนอกจากนี้แล้วการใช้ประโยชน์อีกประการหนึ่งที่เราจะเห็นนิยมใช้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่จัดดอกไม้นะครับก็จะนำพลูแฉกหรือพลูฉีกตัดไปปักแจกันหรือตัดออกไปเป็นองค์ประกอบในการที่จะจัดดอกไม้ด้วยเช่นกันหากหลายท่านที่ครอบครองมอนสเตอร่าอยู่แล้วมีหลายใบมากๆก็ลองตัดใบแก่ของเขาไปปักในแจกันใสๆแล้วก็ใส่น้ำลงไปก็รับรองว่าเป็นองค์ประกอบในการตกแต่งบ้านที่สวยงามมากๆครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ให้งอกงามเติบโตดีมาจากความเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆนะครับและสาระดีๆเช่นนี้ มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านมีมิตรสหายที่กำลังปลูกเลี้ยง Monstera deliciosa อยู่แล้วก็เชิญชวนท่านแชร์คลิปนี้ให้มือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ